สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ เอาสูตรมาฝากคุณผู้ชมนะครับเอาสูตรมาให้คุณผู้ชมไว้เป็นแนวทางเป็นทางเลือก ซึ่ง ในคลิปนี้ผมก็จะลงสูตรหลักสิบล่างนะครับเป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องจากงวดที่ผ่านมาด้วยแล้วก็เป็นสูตรที่ คำนวณขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับจับมาผสมจับมาชนกัน หาตัวที่เด่นที่สุดของงวดวันที่สิบหกมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ มาดูกันมาลุ้นกันว่างวดนี้สูตรจะไปต่อได้ไหมจะผ่านได้ไหมหลังจากงวดที่ผ่านมานั้นสูตรผมลงให้ไปหลายสูตรจับชนกันแล้วก็ไม่ผ่านนะครับมีสูตรนี้สูตรเดียว ที่ ผ่านได้ก็คือมีสูตรนี้ที่เข้าหลักสิบ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรสามตัว แต่ว่าไปเข้าหลักหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นมีสูตรนี้นะครับสูตรเดียวที่ไม่ชนใครเลย <coughs> มีสูตรนี้สูตรเดียวที่ไม่ชนใครเลยแล้วก็มาส่วนอีกหลายๆสูตรที่ผมลงให้มาจับชนกันแล้วไม่มาสักตัวนะครับ ไม่เข้าสักสูตรเลย ก็มีสูตรนี้สูตรเดียว เป็นงวดที่แปดของสูตรนี้เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูสักนิดนึงนะครับมีทั้งสูตรตัวเดียวด้วยงวดนี้ สูตรนี้เป็นสูตร เลขเด่นหลักสิบล่างสองตัวนะครับเป็นสูตรเลขเด่นหลักสิบล่างสองตัวสูตรนี้เดินมาตั้งแต่งวดที่ออกห้าเจ็ด งวดแรกนี่เข้าห้านะครับงวดที่สองนี่ก็เข้าศูนย์ออกศูนย์เจ็ดงวดศูนย์สามนี่ก็เข้าศูนย์ งวดหนึ่งศูนย์นี่ก็เข้าหนึ่งงวดห้าแปด นี่ก็เข้าห้านะ งวดศูนย์เก้า สูตรก็มาศูนย์งวดศูนย์หกสูตรก็มาศูนย์ผมลงให้ตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์หกนะครับสำหรับสูตรนี้ งวดที่ออก ศูนย์หกคืองวดวันที่สิบหก พอคอที่ผมให้เข้าศูนย์หกตรงๆนะครับ งวดนี้ผมให้เข้าศูนย์หกตรงๆแล้วก็มีงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สองที่ผมให้ที่ผมลงให้สูตรนี้ แต่ว่าสูตรนี้ผมไม่ได้เอาไปเป็นหลักสิบล่างเพราะว่ามันไม่เข้าพวก ก็คือพูดตรงๆว่ามันไม่ชนกับสูตรไหนเลยสำหรับ สูตรตัวนี้นะครับผมก็เลยไม่ได้ยก เอามาเป็นหลักสิบล่างด้วย ก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะมาไม่มาจนถึง เวลาเลขมันออก ถึงรู้ว่าสูตรนี้มันเดินต่อมันมาต่อแล้วอีกสี่สูตรที่ผมลงให้ไม่เข้าสักสูตรเลยนะครับ ไม่เข้าสักสูตร <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยงวดที่ผ่านมาก็พลาดไปงวดเดียวนะครับก็คืองวดนี้แต่ศูนย์หกนี่ผมให้เข้านะครับไปดูสถิติย้อนหลังได้ อ่าแล้วก็งวดนี้เป็นงวดที่ เก้าของสูตรนี้มาดูตัวเลขกัน วิธีคำนวณเราจะใช้หลักหมื่นนะครับ บวกหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สาม เลขท้ายสามตัวผมนับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหลักหมื่นนี้คือหนึ่ง หลักหมื่นนะครับ เลขท้าย หลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สาม หลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สามก็คือตัวนี้นะครับก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองก็เอาสองตั้ง สอง บวกเพิ่มอีกหนึ่งก็จะได้ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสาม ตัวเด่นของสูตรนี้ก็คือสองกับสาม แล้วก็สูตรนี้ก็ขอบอกนะตรงนี้ไว้เลยนะครับว่าสูตรนี้งวดนี้ก็เหมือนกัน ไม่เข้าพวกกับที่ผมจะ ให้คุณผู้ชมได้ดู กับสูตรต่อไปนี้นะครับอีก สามสี่ สูตรที่ผมจะให้ดูคือสูตรนี้จะไม่เข้าพวกอีกเลย เป็นงวดที่สองมาดูกันว่า ใน สามสี่ สูตรต่อไปนี้จะมีตัวไหนที่เด่นที่สุดนะครับ แต่งวดนี้สูตรนี้ ผมก็จะยังเอานะครับจะไม่ทิ้งเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นทิ้งไป ทิ้งไปไม่เอาซะเลย ก็จะให้ดูสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่นั่น ที่ผมลงให้สี่สูตรสูตรที่ห้า ก็คือสูตรเมื่อสักครู่นี้ แต่ผมดึงผมคิดว่าน่าจะเป็นเก้าแต่เก้าก็มาแต่ว่ามันมันไม่มาล่างมันมาบนนะครับ ก็มาลุ้นกัน ส่วนสี่สูตรงวดที่ผ่านมานั้นไม่เข้าไม่เข้าสักตัวเลยไม่มีสักตัวเลยนะครับ ฮ่าก็ว่ากันตามตรง <laughs> ผิดคือผิดนะฮะถูกคือถูก อ่าสูตรนี้ได้สองสามนะครับสูตรแรกแล้วก็มาดูสูตรอ่า สูตรต่อมา สูตรนี้ อ่ามีหลุดอยู่สองงวดก็คืองวดที่ผ่านมาแล้วก็งวดที่ออกห้าเจ็ดสำหรับสูตรนี้หลุดแต่ไม่ใช่หลุดซะเลยนะครับ หลุดไปเข้าหลัก อ่าหลักหน่วย หลุดไปเข้าหลักหน่วยงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้สำหรับสูตรนี้แล้วก็สูตรก็ไปเข้าหลักหน่วย ก็คือเข้าสองนะครับหลักหน่วย แต่ว่างวดนี้สูตรนี้ผมก็ยังจะเอาอยู่เพราะว่าผมดูแล้วมีงวดที่ออกห้าเจ็ดนี้เข้าหลักหน่วยแล้วก็กลับมาเดินต่อ กลับมาเดินต่อเนื่องอีกประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอีกหกงวด ติดต่อกัน จนถึงงวดที่ผ่านมาที่ออกศูนย์สอง สูตรไปเข้าหลักหน่วยนะครับ สำหรับสูตรนี้ งวดนี้มาขอวัดใจสูตรนี้อีกสักครั้งหนึ่ง เป็นสูตรสองตัวนะอ่าเป็นสูตรสามตัวนะครับสำหรับงวดนี้เรามาดูวิธีคำนวณ ก็คือเราจะใช้หลักพันบวกหลักหน่วยบนมาบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวกหนึ่งนะครับหลักพันคือเก้า หน่วยบนคือหกบวกกันได้สิบห้า สิบห้ามาบวกหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกมาบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดเราเอาเจ็ดตั้ง เจ็ดบวกเพิ่มไปอีกสอง ก็จะเป็น เก้าวิธีทำย้อนหลังก็เหมือนกันนะครับมีงวดนี้ที่มันหลุดไปเข้าหลักหน่วย จากเก้าบวกเพิ่มอีกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สูตรนี้ได้เจ็ดได้เก้าได้หนึ่งนะครับ อ่าเจ็ดเก้าศูนย์ขออภัยนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์สำหรับงวดนี้ของสูตรนี้ สิบงวดมีหลุดเข้าหลักหน่วยอยู่สองงวด ห้าเจ็ดกับงวดที่ผ่านมาขออนุญาตเอาให้มัน ไปต่ออีกสักงวดนะครับสำหรับสูตรนี้ งวดที่สองอ่าสูตรที่สองนะครับมาดูสูตรที่สามสูตรนี้เป็นสูตรที่ผมคำนวณขึ้นมาใหม่ เพื่อจะเอามา อ่าชนกับอีก อ่าเพื่อจะเอามาชนกับสูตรนี้นะครับเพื่อจะเอามาชนกับสูตรนี้มาดูกัน เข้ามาทั้งหมดเจ็ดงวดสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรสามตัวเดินมาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดก็เดินเรื่อยมาก็ยังไม่หลุดต่อเนื่องกันมา แต่ว่าเป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรที่ใช้งวดนี้งวดแรก ที่ผมวงกลมไว้นะครับที่ผมวงกลมสีแดงไว้ก็คือตัวเด่นหลักสิบที่มันเข้าจนถึงงวดที่ผ่านมา งวดนี้ คำนวณแล้ว วิธีคำนวณนะครับใช้หลักร้อยบนบวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งมาบวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สอง บวกได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวกเก้านะครับร้อยบนคือหนึ่ง หลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือแปด หลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองคือหกบวกกันได้สิบห้า สิบ อ่าสิบ อ่าหนึ่งบวกเก้า หนึ่งบวกแปดได้เก้านะครับเก้ามาบวกหกได้สิบห้า สิบห้ามาบวกเก้าได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เอาเฉพาะตัวท้ายคือเลขสี่ สี่นี้มาบวกเพิ่มอีกสอง ก็จะเป็นหก หกบวกเพิ่มอีกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดนะครับสูตรนี้ มาดูกันว่าจะไปต่อไม่ไปต่อนะครับสูตร เป็นสูตรใหม่ สูตรนี้เป็นสูตร สามตัวเหมือนกันแล้วก็เป็นสูตรใหม่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับสูตรนี้ เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เจ็ดเหมือนกัน เดินมาทั้งหมดเจ็ดงวดติดจนถึงงวดที่ผ่านมา งวดนี้เป็นงวดที่แปด เป็นสูตรใหม่ วิธีคำนวณเราจะใช้หลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือหนึ่งนะครับบวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สี่ หลักร้อยคือหก ครั้งที่สี่นะครับ หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดนะครับ นับ บวกเพิ่มอีกหนึ่งก็จะเป็นแปด จากแปดมาบวกเพิ่มอีกสาม ก็จะเป็นหนึ่ง เป็นสิบเอ็ดเอาเฉพาะตัวท้ายคือเลขหนึ่งวิธีทำย้อนหลังก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็บวกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดบวกสามก็จะเป็นศูนย์ สูตรนี้แปดงวดนะแปดงวด อ่าสูตรนี้เป็นสูตรตัวเดียว มาลุ้นกันว่าตัวเดียวนี้ จะเป็นยังไง เข้ามาทั้งหมดสี่งวดนะครับสูตรนี้ เดินมาตั้งแต่งวดที่ออกห้าแปดเป็นสูตรหลักสิบนะครับหลักสิบเข้ามาสี่งวดติด เอามาใช้งวดนี้งวดแรกเหมือนกัน ใหม่ งวดแรกเข้าห้านะครับ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด มาบวกแปดได้ยี่สิบห้าก็เฉพาะตัวท้ายคือเลขห้าเข้าห้า งวดที่สองคือศูนย์ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดมาบวกสามได้ยี่สิบเอาเฉพาะตัวท้ายคือเลขศูนย์ งวด ที่สาม แปดบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สิบ เอาเฉพาะตัวท้ายคือเลขศูนย์เข้าศูนย์ งวดที่ผ่านมาเจ็ดบวกสามบวกศูนย์ได้ศูนย์ได้สิบนะครับเอาเฉพาะตัวท้ายคือเลขศูนย์ งวดนี้ ใช้หลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหลักสิบ สามตัวท้ายครั้งที่สองแล้วก็มาบวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่สาม วิธีทำย้อนหลังก็เอาหลักเดียวกันนี้ ไปบวก งวดนี้เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ เมื่อบวกสาม ก็เป็นสิบเจ็ดเอาเฉพาะตัวท้ายคือเลขเจ็ด เจ็ดนะครับ งวดที่ห้ามาลุ้นกันงวดที่ห้านี้จะไปต่อไม่ไปต่อ <laughs> สูตรนะครับอ่ามีทั้งหมด สี่สูตร แล้วก็สูตร ตัวเดียวอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นห้าสูตร สำหรับงวดนี้นะครับมาดูกันว่าจับทั้งหมดทั้ง สี่สูตรและห้าสูตรนี้ ตัวเลขมันจะชนกันที่ตัวไหนก็ขอเป็นตัวที่เด่นที่สุดเอาไปเป็นหลักสิบงวดนี้ สูตรแรกนะครับสองกับสาม ก็งวดนี้ไม่ประมาทงวดนี้สูตรนี้ก็ยังเอา จะไม่ประมาทนะครับดูว่ามันจะไปต่อไม่ไปต่อสูตรนี้ พอเวลาจะใช้จริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นก็ ชะล่าใจไปหน่อย สำหรับงวดสูตรสองตัวนี้ ได้สองกับสาม สูตรแรก สูตรที่สองนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่า ยังเป็นสูตรเก่านะครับหลุดไปเข้าหลักหน่วยงวดนี้ได้เจ็ดได้เก้าได้ศูนย์ สูตรที่สาม ได้สี่ได้หกได้เจ็ด สูตรที่สี่ ได้เจ็ดได้แปดได้หนึ่ง และสูตรเลขตัวเดียว เลขตัวเดียวนั้นงวดนี้มาที่เลขเจ็ดนะครับ มาที่เลขเจ็ด อ่ามาดูว่าทั้งสี่สูตรนี้ รวมกับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวจะ ผมจะกันตัวนี้ออกไปก่อนนะครับจะกันสูตรนี้ออกไปก่อน จะเอาสูตร อ่าสามตัวและสองตัวมาจับชนกันดู หนึ่งนั้นมีสูตรเดียว ก็ขอตัดทิ้งไปสำหรับ สูตรใหม่ สำหรับสูตรใหม่นะครับ แปดนี้ก็มีสูตรเดียวก็ขอตัดทิ้งเจ็ดมีหนึ่งมีสองมีสาม เจ็ดนี้ชนสามสูตร สามสูตรคือเจ็ด สูตรใหม่หกตัวเดียวนี่ขอตัดทิ้ง สี่ตัวเดียวขอตัดทิ้ง ศูนย์ เก้าชนอยู่ตัวเดียวเหมือนกันก็มีสองกับสาม สองกับสาม ถ้าว่าเอาตาม ตัวนี้ด้วยก็จะเป็นสี่ชุดอ่าสี่ สี่สูตรชนอยู่ที่สี่สูตรถ้าเอาเจ็ด สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนี่ด้วยนะครับสูตรที่มันเข้าหลักสิบมาสี่งวดก็จะมีตัวเดียวเน้นๆเลยงวดนี้ ก็คือเจ็ด และถ้าเอาสูตรที่เข้าต่อเนื่องจากงวดที่ผ่านมาซึ่งหลุดมาได้แค่สูตรเดียวก็คือสองกับสาม ก็ไม่ประมาท ถ้าไม่ทิ้งนะครับก็จะมีตัวรองอยู่ตัวเดียว อ่าสองตัวนะครับ ก็คือ สอง กับ สาม ก็มีตัวนี้ที่เน้นสุดเพราะว่าถ้าเอาตาม สูตรที่คำนวณขึ้นมา จะมีเจ็ดอยู่ทั้งหมดสี่สูตร สี่สูตรนี้นะ แล้วก็ถ้าไม่ทิ้งสูตรนี้ด้วย ก็จะมีตัวเลขสำรองอยู่อีกสองตัว ก็เอาตามนี้แล้วกันนะครับตามนี้มาไม่มาก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางเป็นทางเลือกนะครับชอบไม่ชอบอยู่ที่คุณผู้ชมตัดสินใจ สำหรับผมก็เอาตามสถิติก็แล้วกัน ก็มีหลุดงวดที่ผ่านมาส่วนงวดที่ออกศูนย์หกอย่างที่ผมบอกว่าเข้าทั้งสองชุดนะครับผมให้ไปสองชุด คือชุดเฉพาะกิจ ก็เข้าศูนย์หกแล้วก็ชุดปักหลัก แบบนี้นะครับชุดปักหลักไม่ว่าจะเป็นสิบเป็นหน่วยเอามาจับคู่กัน มีทั้งหมดหกชุด ก็เข้า ศูนย์หกแต่ว่า ตอนที่ผมตัดนะครับตอนที่ผมตัดนั้นผมตัดพลาดไป อ่ะมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหลักสิบล่างเอาไปเน้นๆถ้าว่าตามสูตรก็มีตัวนี้ตัวเดียวคือเจ็ดนะครับเน้นที่สุด ส่วนสองกับสามนี้ ขอเป็นตัวรอง มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี และขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะสูตรมีเข้ามีหลุดคุณผู้ชมก็ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการรับชมในการเอาไปใช้ ฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ ข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชม และสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับก็รอสรุป อีกสักวันสองวันนะครับจะสรุปให้ว่าตัวเลขที่เด่นที่สุดจะเป็นตัวไหนขอคิด นานๆสักหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ